ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟาร์มกระต่ายยามเช้า ลูกกระต่ายหนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวัน <coughs> อันนี้พ่อพันธุ์กระต่ายครับ อายุสี่เดือน แม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ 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 แม่พันธุ์กระต่าย ลูกกระต่ายหนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวันครับ หนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวัน หนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวัน ตัวก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ท้องแล้วแต่ว่าน่าจะแท้งหมดเลย ลูกไม่เหลือสักตัวเห็นไหมเขากัดขนทิ้งไว้ตัวนี้ท้องอยู่ ส่วนตัวนี้คลอดมาแล้ว คลอดเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมผมไม่ได้ดูเลยนะว่าลูกเขามีกี่ตัว ไม่ได้ไปยุ่งเขาเลยนะ แต่เห็นแวบๆก็อ้วนอยู่ เห็นลูกเขาแวบๆใช่ไหมอ้วนอยู่ครับ เลี้ยงลูกดีอยู่ ตัวนี้ก็คลอดลูกตาย หนึ่งเดือนยี่สิบเจ็ดวันนี่ก็อีกสองตัว ไม่ค่อยเห็นนะไฟไม่มี พันก็ไม่หยีครับ คลอดลูกมาสามตัวอ้วนท้วนทุกตัว แม่เขา กำมะหยี่กำมะหยี่ ขนก็จะดำเงายังไงไม่ไม่เหมือนกระต่ายทั่วไป <coughs> ตัวนั้นดำล้วนเลยครับ ตัวนั้นขาวยังมีลายดำตัวนั้นดำมีลายขาว ก็น่ารักดี ไปดูลูกที่เกิดใหม่เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคม นี่เกิดสิบห้ากรกฎาคมเจ็ดตัว แม่นิวซีแลนด์ไว้พ่อก็นิวซีแลนด์ไว้ หนึ่งเดือน ยี่สิบเจ็ดวันลูกกระต่าย เด็กๆยังไม่ตื่นเลยครับ เราอาหารมาเสิร์ฟ หนึ่งสองสาม เจ็ดตัวเห็นไหมจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะ ที่ยุงกัดเห็นไหม นั่นแหละตัวเล็กสุด เมื่อกี้มาเจอตกอยู่ข้างล่าง ยุงกัดยุงกัด ยุงยุง ยุงกัดกระต่าย กระต่ายมันโชคดีนะกระต่ายเขามีขน กันยุงได้ เห็นไหมจะมีตัวเล็กอยู่ตัวครับ ส่วนคอกนี้มันเจ็ดตัวเนาะมันก็เลย กินนมไม่ทันเขามันจะเล็กกว่าเขาเห็นไหม ผมคิดว่าอาจจะต้อง หย่านมช้าเขาเอายุงกัดหัวไอ้หนู เห็นไหมจะมีอยู่ตัวนึงเล็กกับเขาอยู่กลางแหละ สีก็จะไม่ค่อยเหมือนเขา เมื่อกี้มันตกเลยอยู่ข้างล่างเลยครับถ้าจะเปื้อนฝุ่นเปื้อนดิน โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ